สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองแลบที่1นะคะซึ่งแลบนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับการทำงานของ LED นะคะอุปกรณ์ของเรามีดังนี้นะคะ1นะคะก็คือ หลอด LED นะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาด 10 มิลนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแผ่นโฟโต้บอร์ดนะคะแผ่นเล็กนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสายไฟนะคะหรือสายจัมนะคะ แล้วก็จะเป็นบอร์ด Arduino Uno นะคะ แล้วก็มี resistor นะคะ เรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำหลอด LED นะคะมาต่อเข้ากับ แผ่นโฟโต้บอร์ดนะคะซึ่งขาสั้นก็คือขาลบขายาวก็คือขาบวกนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ ต่อมานะคะให้เรานำ resistor มาต่อนะคะซึ่งต่อเข้ากับ ขาบวกนะคะของหลอด LED นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกขาหนึ่งก็ต่อเข้ากับพอร์ตลบของโฟโต้บอร์ดนะคะ จากนั้นนะคะก็ ต่อสายจัมป์ที่ขาลบของ LED นะคะ แล้วก็ เอาเข้าไปเสียบกับ พอร์ตที่ 13 นะคะบนพอร์ต Arduino นะคะ จากนั้นนะคะก็ต่อพอร์ตลบบนโฟโต้บอร์ดนะคะเข้ากับ พอร์ต ground นะคะของ พอร์ต Arduino Uno นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ซึ่งบอร์ด Arduino นะคะแล้วก็ได้ทำการใส่โค้ดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งโค้ดที่เราใช้ในการทดลองก็คือโค้ดนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราจะทำการทดสอบวงจรกันนะคะ นี่นะคะ ผลของการ ทดลองนะคะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะซึ่งเราอยากจะให้ LED กระพริบช้าหรือเร็วเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามโค้ดเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ